I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants you better.
โอเคก็กราบสวัสดีครับผมพบกันแล้วกับช่องพาเมียเที่ยวครับผมโอเค หลังจากที่หายไปเป็นเดือนครับผมคลิปล่าสุดน่าจะเป็นคลิปขี่เวสป้าไปผีตาโขนเออนะล่าสุดนะครับผมนะแล้วก็หายไปเลยเพื่อนๆถามว่าหายไปไหนครับผมไม่ได้หายไปไหนครับผมก็อยู่นี่แหละเรื่อยๆคือมันแบบไม่รู้ครับมันแบบ feel แบบออกแนวขี้เกียจครับผม <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ทำครับผมนะเออรถป๊อปก็เนี่ยจอดยาวหลังจากที่โดนสพมจับไปครับผมก็เลยไม่ได้ขี่เลยน่าจะเกือบปีแล้วนะเออโดนจับไปประมาณเดือนพฤศจิปีที่แล้วตอนนี้ก็ จะ กันยาแล้วครับผมเออจะครบปีแล้วชิบหายยังไม่ได้เอาออกไปขี่เลยตั้งแต่โดนโดนจับมานี่ก็จอดไว้ <laughs> นี่เออ โอเคคลิปนี้ก็สาวกรถป๊อปนะฮะเช่นเคยห่างหายการทำคลิปรถป๊อปไปนานครับผมวันนี้ก็จะมาทำคลิปให้ดูนะฮะพอดีมีลูกค้าเอารถมาทำนะ ก็เลยแบบทำให้ดูสักนิดสักหน่อยครับผมมันอาจจะเป็นอาจจะอ่าไม่มีอะไรมากครับผมนะฮะเพราะว่าลูกค้าบอกรถ ไม่ติดเออเอาจอดไว้นานแล้วมันไม่ติดนะฮะเป็น ยี่ห้อ แซด เอ็กซ์ นะให้ดู นี่คันนี้ แซด เอ็กซ์ ครับผมมันอาจจะมืดนิดนึงครับผมถ่ายตอนกลางคืนพอดีลูกค้าอยู่ในซอยข้างในอ่ะนู่นซอยข้างในมืดๆอ่ะเออเขาเลยมาซ่อมนะเห็น ร้านผมอยู่ในเพจ ก็เลยเอามาให้ดูก็ดูคร่าวๆก็เป็นรถเดิมโอ้โหมองไม่เห็นเลยมืดตึ๊บเลยไม่ได้ใส่แฟลชอันนี้ไฟก็มีแบตอยู่นะ ลูกค้าบอกว่าสตาร์ทไม่ติด ไม่ติดครับผม ไม่ติดอาการแบบนี้ การแบบนี้ ก็เราเช็คไฟหัวเทียนก่อนเลยนะฮะจะบอกวิธีเช็ครถ เบื้องต้นแล้วกันนะฮะว่ามันเป็นที่อะไรนะฮะอันดับ อันดับแรกดูน้ำมันในถังก่อนนะฮะว่ามีน้ำมันหรือเปล่าดูตรงเก มีนะ ถ้าเราไม่ชัวร์ก็เปิดดู ว่ามันมีในถังหรือเปล่า นะฮะ ช่างหลายคนก็ตายน้ำตื้นกันเยอะแล้วครับผมแบบรื้อแบบทั้งคัน สรุปน้ำมันหมดเออเดี๋ยวหาไฟมาส่องดูกันไฟอยู่ไหนวะ นี่นะ มีไหม เออมีอยู่อ่ะ เห็นไหม มีอยู่นะเพื่อนๆ แสดงว่าเขาเพิ่งเติมกลิ่นน้ำมันก็ไม่บูดนะครับผมนะไม่บูดไม่บูด ใหม่ๆอยู่ น้ำมันก็ใหม่ๆอยู่เออ ก็โอเคน้ำมันก็ นี่นะครับเราก็ติดไว้ ปิดไว้ก่อน เราเช็คตรงไหนต่อ เราก็ มาเช็คไฟหัวเทียนดูซิหาหัวเทียนเหลือๆก่อน หัวเทียนเหลือๆอันนี้น่าจะได้อยู่นะ เราเสียบดู ว่ามันมีไฟออกหรือเปล่านะวิธีเช็คเบื้องต้น ระวังถังน้ำมันด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะบึ้มบ้อม เอาไปใส่ตรงนี้แล้วกัน เห็นไหม เออตรงนี้ ขออนุญาตปิดไฟ อ่ะเราก็มาสตาร์ทดู ว่ามันมีไฟมาเปล่า ดูนะ อ่ามีอยู่นะ อ่ะมาอยู่ไฟมาอยู่ เดี๋ยวให้ดูอีกชัดๆ อ่ะมาอยู่ อ่ะโอเคไฟมา ไฟมาแล้วทีเนี้ย เราไปเช็คน้ำมัน มาที่สายหรือเปล่า นะ วิธีเช็คไล่ไปเรื่อยๆ ทีนี้เรามาเช็คสายน้ำมันนะครับผมอันนี้เป็น เดิมๆคาบูเดิมนะครับผมคาบูน่าจะเปลี่ยนใหม่มานะฮะรอยใหม่ๆครับผม นี่เราก็ดึงดึงสายน้ำมันมาครับผม นี่แล้วเราก็สตาร์ทดู เงียบ อีกรอบ เงียบ น้ำมันไม่มาครับผมแสดงว่าปั๊มดูดน้ำมันอาจจะมีปัญหา นี่ปั๊มตรงนี้เพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่ปั๊มตรงนี้ เออปั๊มดูดน้ำมัน โอเค โอเคครับ เราเจอปัญหาละ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรื้อปั๊มดูโอเค รื้อแป๊บนึง โอเคครับหลังจากที่รื้อ ปั๊มดูดออกมาแล้วนะครับผมนะฮะ นี่ปั๊มดูดเดี๋ยวเราจะลองดูว่า มันเสียจริงหรือเปล่านะฮะ โดยการเอาตัวใหม่ไปเสียบลองเลยนะครับผม เออ เพราะว่า น้ำมันน้ำมันไม่มา ผมว่าน่าจะเป็นกับปั๊มนี่แหละนี่เราก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลย นะ แต่ว่าน่าจะเป็นกับปั๊มอ่ะเออลองดูปัญหานี้ไม่ยากครับผมง่ายๆโอเค เดี๋ยวไปลองดูกันว่ามันจะ มาหรือเปล่า เปลี่ยนกรองให้ด้วยครับผมนี่ ปั๊บ กองก็ใส่ให้ถูกนะมันมีลูกศรนะ นี่ลูกศรมาทางนี้ ก็คือดูดน้ำมันเข้าทางนี้ วิธีใส่ ต่อปั๊มดูด ไม่ยากอันนี้คือเป็น ปั๊มเทียบนะปั๊มเทียบ มันก็ใช้ได้เหมือนกันท่อทองเหลืองนี้ ต่อเข้ากับ สาย ถังน้ำมันนะสายถังน้ำมัน สายดูดถังน้ำมันอ่ะนี่ เราต่อเข้าไปลึกๆแล้วมันก็จะมีสาย สายที่มาจากจากเครื่อง เออ เป็นสายดัน แรงดันจากเครื่องอ่ะ แล้วก็ต่อตรงนี้มันจะมี แบบเป็นเรียบๆนะฮะไม่ใช่แบบมีบ่าอันนี้มีบ่าคือสายทางออกน้ำมันอันนี้ สายแวคกัมจะเป็นแบบหัวเรียบๆแล้วก็ต่อ นี่ นี่คือสายมาจากเครื่องนะฮะ สายแวคกัม แล้วก็ต่อไป อันนี้คือสายปล่อยน้ำมันเข้าคาบู ต่อไป โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเรา ยึดน็อตหลวมๆไว้ก่อนเรามาดูกันว่า น้ำมันจะมาเปล่าโอเค นี่เรามาดูจุดแรกก่อนถ้า น้ำมันมันมามันก็จะเข้า สายนี้ก่อน อ่ะ ลองดูกัน สตาร์ท นั่นมาเรียบร้อย เต็มกองแล้วมาดูตรงนี้ทีนี้ ทีนี้เรามาดูจุดนี้ก่อนเข้าคาบู สตาร์ทให้ดู มาแน่นอน ตาร์ทไปเรื่อยครับผม น้ำมันยังไม่เต็มกอง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับผมโอ้โหพุ่งอย่างแรงอ่ะ ดู เอามา เสียบแล้วสตาร์ทดู ติดหรือเปล่า ไปเพื่อน น้ำมันยังไม่เข้าคาบูนะ นั่น นี่ไง ติด แต่ว่าเครื่องดัง เออ ติดแต่ว่าเครื่องดังมากน่าจะดังแบบลูกปืนคอด้วยนะครับผมนะฮะ เออสองทีมีเปล่าวะ เดี๋ยวเราดูสองทีก่อน อือหือ สองทีแห้งครับเพื่อนๆ พังแน่ ถ้าเอาไปพังแน่เออตอนนี้รถก็ติดแล้วเป็นที่ปั๊มง่ายๆเป็นไงเดี๋ยวเราหาสองที ผสมถังแล้วก็เติมให้เขาไปก่อนนะครับผมนะสองทีเราเหลือเปล่าไม่งั้นพังแน่เอาไปขี่โอเคนะ หลังจากที่ไล่ระบบสองทีนะฮะสรุปว่าปั๊มมันไม่พังนะท่อยางมันตันนะท่อยาง เนี่ยท่อยาง เนี่ยเส้นนี้มันตัน ผมก็ เอาลมเป่าแล้วนะฮะทะลวงมันแล้วนะฮะก็ใช้ได้ปกติไหล ไหลลงปกตินะครับผมนะ สรุปว่าปั๊มไม่พังนะรถจอดนานมันก็ขี้ฝุ่นมันอาจจะเข้าไปอุดตันนะเราก็เป่า สรุปว่าใช้ได้ปกติสองที มาปกตินะฮะแต่สายนี่ ดึงไว้เลยนะครับผมดึงค้างไว้เลย เพราะว่าเขาใส่สายคันเร่งเส้นเดียวมานะครับผมนะ ก็ใช้ไปก่อนนะสรุปว่าก็ส่งงานได้นะลูกค้าบอกว่าเอาให้มันติดนะผมก็ทำแค่ให้มันติดนะครับผม เออนอกเหนือจากนอกเหนือจากนั้นก็ลูกค้าจะให้ทำอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเขาสั่งมาให้ผมทำให้มันติดผมก็ ทำให้มันติดแค่นั้นเองนะฮะ ตอนนี้ก็ติดขี่ได้นะฮะแต่ว่ามันก็วิ่งไม่ดีหรอกเพราะว่าเครื่องมันหลวมเยอะถ้าจะให้ดีก็น่าจะยกผ่าเครื่องใหม่หมดหลายตังค์อ่ะเออก็นะประมาณนี้ เดี๋ยวเราประกอบกลับคืนเดี๋ยวเรียกเจ้าของรถมาเอารถนะฮะจะทำอะไรต่อก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังโอเค ประกอบแป๊บนึง โอเค เราไปลองกันครับผม เสียงเครื่องแบบ โคตรลั่นน่ะ เสียงลูกปืนข้อครับผม ควันโคตรเยอะ โอ้ ควันอย่างเยอะ โอ้ รถจอดนานนะครับผมเดี๋ยวเรา ไล่ควันแป๊บนึงซัดเยอะไม่ได้ครับผมฮะเดี๋ยวลูกสูบติดสองทีมยังไม่ลงดีโอเคก็ถือว่าแบบใช้ได้อยู่นะใช้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยผ่าเครื่องทีเดียวเดี๋ยวแจ้งลูกค้า มันก็ขี่ได้นะ เออ ก็ใช้งานได้อะเออ มันก็ไม่มีวูบวาบนะมันก็ขี่ใช้ได้ปกตินี่แหละแค่เสียงเครื่องมันแบบ ลั่นนิดนึงนะเออ แต่ให้สองทีแบบมันลงแบบไปหล่อลื่นลูกปืน เยอะๆหน่อยเพราะก็มันน่าจะเงียบกว่านี้นะ อันนี้เหมือนแบบเครื่องแบบมันแห้งเกินอ่ะก็ถือว่าแบบ ได้อันนี้ผมผสมถังไปรอบแรกก่อนนะครับผมควันมันอาจจะเยอะควันลืมเลยเดี๋ยวให้ฟังเสียงเสียงเครื่อง เออก็เงียบกว่าสตาร์ทตอนแรกอยู่นะครับผมนะโอ้ เบาไม่ได้เลยครับผม เพราะว่า ลูกมันหลวม เนี่ยมันต้องเบิ้ลนิดนึงอ่ะ ลูกน่าจะลายเยอะแต่ว่ามันก็ ใช้ได้อยู่นะใช้ไปก่อนโอเคเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรียกเจ้าของมาเอา โอ้แต่ก็ใช้ได้ว่ะเฮ้ยไฟเลี้ยวก็ใช้ได้ว่ะเบรกก็ใช้ได้แค่เครื่องลูกปืนข้อมันดังนิดนึง ก็ขี่ไปก่อนโอเค เบรกก็ไล่ให้ใหม่นะครับผมนะเพราะว่าน้ำมันแบบขาดเลย ปั๊มนี่น่าจะปั๊มเวฟนะไม่ใช่ปั๊มตรงรุ่นนะโอเค โอเคครับหลังจากที่เปลี่ยนปั๊มติ๊กแล้วก็ไล่ระบบน้ำมัน เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้รถก็ใช้ได้เป็นปกตินะครับผมนะฮะ นะ สรุปก็เป็นแค่ตัว ปั๊มดูดนะไม่มีอะไรมากรถอาจจะจอดนานก็อาจจะมีเศษอุดตันนะครับผม คือแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่านะครับผมนะคืออย่าไปรื้อนะครับผม รื้อส่วนมากอาจจะพัง เออประกอบกลับไม่ได้อาจจะพังนะครับผม แนะนำให้ เปลี่ยนง่ายกว่า ใช้ยาวๆนะฮะ เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรมากครับผมคลิปนี้ พามาเช็คไล่อาการรถที่จอดจอดนาน นะจอดนานแล้วก็ไม่สตาร์ทไม่ติดขี่ได้นะครับผมขี่ได้แต่ว่ามันก็ขี่ไม่ค่อยดีหรอกนะ อาจจะต้องไปไล่เสียง ลูกปืนข้อดังนะฮะปัญหาก็เกิดจากที่เขาอาจจะ ลืมเติมสองที นะฮะมันก็เลยไม่ไปหล่อลื่นนะครับผมเครื่องแห้งปืนแห้งก็จะดัง หรือว่าจอดนานสนิมอาจจะจับนะฮะจับข้างในอันนี้ก็ไม่รู้ผ่าเครื่องอย่างเดียวครับผม ผ่าเครื่องเปลี่ยนหายแล้วก็คว้านลูกสูบใช้ดีปกตินะฮะเดี๋ยวให้ลูกค้าไป คิดอีกทีหลังว่าจะทำหรือไม่ทำ แต่ตอนนี้มันก็ขี่ใช้ได้ปกติแหละเออ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวมีอะไรให้ทำให้ดูอีกก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เรื่อยๆครับผมอาจจะหายไปนานนะครับผมเออไม่ค่อยได้ทำคลิปครับผมคือแบบติดติดลำอ่ะเออแต่ว่าก็ฝากติดตามเรื่อยๆครับผม ทำ แน่นอนบ้างตอนไหนก็ทำนะเพราะว่าเราไม่ใช่สายแบบยูทูบเบอร์ แบบหารายได้ หลักนะครับผมเราแบบทำแบบตอนบ้างโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม